รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 1 นายสุพรรณหินทอง ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสมสะอาดเนินกรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านสมสะอาดเนินกรุง ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านสมสะอาด ตำบลหนองสามสี อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2477 ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอน 2 ระดับคือ 1. ระดับก่อนประถมศึกษา หรือระดับปฐมวัย 2. ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 149 คน เป็นนักเรียนต่างด้าวเรียนร่วม 2 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น 13 คน โดยมีนายสุพรรณหินทองเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่แล้วมา ดังนี้ ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความจำเป็นของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง ทำให้โรงเรียนบ้านสมสะอาดเนินกรุง มีแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีหลักสูตรสถานศึกษา มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.2 การจัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสมสะอาดเนินกรุง ได้จัดตั้งคณะกรรมการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำหลักสูตรต้านทุจริตเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในทุกระดับชั้น นักเรียนได้รู้จักผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม มีจิตสำนึกที่ดี มีการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามความสนใจและความสมัครใจของผู้เรียน 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการริเริ่มพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผลครู จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งการเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และกระบวนการเรียนรู้การสอนเชิงรุก Active Learning 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านสมสะอาดเนินกุง ได้สนับสนุนงบประมาณให้กับคณะครูและบุคลากร เพื่อจัดหาและผลิตสื่อสนับสนุนอุปกรณ์ในการผลิตสื่อการสอนในทุกภาคเรียน และส่งเสริมให้สื่อการเรียนรู้และนวัตกรรมที่มีความเหมาะสมในการจัดการเรียนการสอนทุกระดับชั้น ให้มีความหลากหลายเพื่อให้เหมาะสมและความสนใจของผู้เรียน 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ผู้บริหารได้จัดทำแผนนิเทศชั้นเรียน ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา โดยมีกำหนดการที่ชัดเจน และจัดรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการพัฒนาวิชาชีพครู เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนโรงเรียนบ้านสมสะอาดเนินกรุง มีคุณภาพมาตรฐานการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาการเรียนรู้จากการรวมกลุ่มของชุมชน พัฒนาการทางวิชาชีพครู ครูทุกคนและผู้อำนวยการโรงเรียน มีการรายงานการแก้ปัญหาผู้เรียน ผ่านชุมชนการพัฒนาวิชาชีพครู ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจกรรมบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนบ้านสมสะอาดเนินกรุง ได้จัดโครงการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน ประกอบด้วย กลุ่มงานบริหารงานวิชาการ กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล และกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง โดยการประชุมหารือคณะกรรมการสถานศึกษา และเข้าร่วมประชุมกับเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารและการจัดการร่วมกันระหว่างสถานศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียน 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนบ้านสมสะอาดเนินกรุง มีความตระหนักในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จึงได้ดำเนินการโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยส่งเสริมให้ครูในทุกระดับชั้น มีกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน กิจกรรมคัดกรองนักเรียน และจัดกลุ่มนักเรียนประสานงานกับผู้ปกครอง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายในการดูแล และให้การช่วยเหลือนักเรียน จัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับการดูแลเอาใจใส่ในทุกด้าน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนบ้านสมสะอาดเนินกุง มีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแบบแผนปฏิบัติสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปใช้จริง บรรลุตามเป้าหมาย 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนา สื่อ หรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน โดยได้รับการสนับสนุนจากชุมชน บริจาคซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ให้โรงเรียนอีก 3 เครื่อง เพื่อส่งเสริมศักยภาพการจัดการเรียนการสอน ระบบสารบัญออนไลน์ การใช้ระบบปภ.การทำแบบทดสอบ และการเรียนรู้อย่างรอบด้านทุกมิติ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านสมสะอาดเนินกุง ได้สร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยประสานงานกับภาคีเครือข่าย นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาทุกกิจกรรม ร่วมกิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม ส่งเสริมให้นักเรียนได้รู้จักทำบุญบำเพ็ญประโยชน์ และนักเรียนได้ช่วยกันทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ที่สาธารณะและชุมชนภายใต้ โครงการจิตอาสาเราทำความดี เพื่อปลูกฝังจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม และทางโรงเรียนได้จัดตั้งเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เพื่อดูแลประสานงานระหว่างผู้ปกครองและโรงเรียน ตลอดจนผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเสนางคนิคม รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญ และเป็นผู้แทนภาคศาสนา 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา โดยเริ่มพัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และการเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุง
ครับสำหรับประเด็นท้าทายนั้น กับผมได้ แยกเป็น2ส่วนก็คือส่วนหนึ่งเป็นประเด็นท้าทายเกี่ยวกับการพัฒนาองค์กร ซึ่ง ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการพัฒนาสถานศึกษา และส่วนที่2นั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพทางด้านวิชาการของเด็กนักเรียน สำหรับด้านที่1นั้นการพัฒนาองค์กรนั้นได้หยิบยกเอาปัญหาของเกี่ยวกับระบบการเงิน การพัสดุหรือเกี่ยวกับระบบงบประมาณ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนา สถานศึกษาและคณะครูบาอาจารย์ ที่ได้มีขวัญกำลังใจสำหรับการแก้ปัญหานั้นได้นำ participation model เข้ามามีส่วนร่วม คือให้ทุกส่วนมีส่วนร่วมในการร่วมคิดร่วมทำร่วมจดจำร่วมแก้ปัญหา และก็ร่วมพัฒนา ซึ่งงานระบบงบประมาณนั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหาและเกี่ยวเนื่องมาอย่างต่อเนื่องหลายปี หลังจากนั้นก็จะมีการฝึกอบรม พัฒนาศักยภาพของผู้ปฏิบัติงาน แล้วก็มีการนำมาปฏิบัติจริงตลอดจนมีการประมวลผลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในช่วง 2 ไตรมาสที่ผมได้มาปฏิบัติราชการเกี่ยวกับระบบการเงินงบประมาณนั้น ถือว่ามีความเป็นปัจจุบัน สามารถตรวจสอบได้มีความโปร่งใส โดยทุกส่วนมีส่วนร่วม ซึ่งในแรกการเข้ามาตรวจจากตสน.และก็มีความเคลื่อนไหวมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง สำหรับด้านที่ 2 นั้นเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ซึ่งได้นำ การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการที่พัฒนาศักยภาพผู้เรียน ให้เกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 หรือมุ่งให้เด็กนั้นเป็นคนดี คนเก่งและมีคุณภาพ โดยใช้กระบวนการ Coaching and Mentoring ซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการหนึ่งที่เชื่อว่า จะพัฒนาเด็กให้เกิดมรรคเกิดผล ซึ่งในปีการศึกษา 2566 นี้ โรงเรียนบ้านSOMSAARDNOENKUNGนั้นมีเจตจำนงและมีเจตนาที่จะพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ ให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วม และก็ให้ เกิดเป้าหมายที่ชัดเจนเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของเด็กให้เท่าเทียมกับการศึกษาของ การศึกษาในสภาพปัจจุบัน และก็สามารถมีชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ท้ายที่สุดนี้กับผมก็เชื่อแน่ว่าความตั้งอกตั้งใจในการพัฒนางาน ซึ่งกับผมมีการพัฒนางานเกี่ยวกับวิชาการ วิชางาน และก็วิชาคนอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นเชื่อมือ เชื่อถือ และก็เชื่อใจให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในชุมชนในองค์กร ตลอดจนท้ายที่สุดนั้น ต้องขอบคุณที่สำคัญที่สุดที่ให้การปฏิบัติราชการในโรงเรียนบ้านSOMSAARDNOENKUNGนั้นเป็นไปได้ก็คือ ขอบคุณคณะครูบาอาจารย์ทุกท่านตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ที่มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุน ขอบคุณทางด้านชุมชน ผู้ปกครอง ที่อยู่เคียงข้างและสู้กันไปอย่าง ไม่ทิ้งกัน สุดท้ายขอบคุณท่านคณะกรรมการ ที่มาส่งเสริมสนับสนุนและเพิ่มพูนตลอดจนชี้แนะแนวทางในการพัฒนาองค์กรให้มีศักยภาพอย่างเต็มที่เชื่อแน่ว่าในปีการศึกษา 2566 นี้ โรงเรียนบ้านSOMSAARDNOENKUNG จะพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ เป็นที่พึงพอใจของชุมชน โดยเด็กได้รับผลจากการส่งเสริมสนับสนุน อย่างเต็มที่ขอบคุณครับ
อยากขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบกายของเรา อยากขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่างที่ขีดเส้นทางเอาไว้